คลิปนี้สนับสนุนโดย LD Player โปรแกรมจำลองมือถือที่ดีที่สุด StarBux คิดถึงร้านฟาร์ม คิดถึง StarBux Crystal Shop บริการสินค้ามากมายใน map Roblox หากต้องการสินค้ากดไว ราคาถูกต้อง Crystal Shop
YADAGamecenter คิดถึงร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้อง YADAGamecenter เท่านั้นนะครับ
รีวิวตัวละครอย่างเพนนะครับ นี่เลยเพนที่ EVO แล้วนะครับ ชิบาคุ ดูตัวละครอย่างนี้ ยังไม่ค่อยชินกับ UI เท่าไหร่นะครับ นี่เลย เหล่ท่อหล่อเท่นะครับ ได้ buff Miracle มา วางขั้นต้น damage 900 กว่านะครับ แล้วก็ speed อยู่ที่ 6 วินาทีระยะ 22 นะเป็นธาตุไฟตีไฮบริดตั้งแต่วางเลยนั่นเองครับ ราคาค่าวางเนี่ย เท่าไหร่วะ มันมีบอกป่ะ1,650 เฮ้ย ถือว่าถูกนะ เพราะว่าอีทาจิโกคูหรือตัวอื่นเนี่ยมันก็1,700 1,800 กว่าป่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ แต่ว่าหลาย ๆ ตัวแพงนะ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ buff Miracle ทำอะไรได้นะครับ ในที่นี้ buff Miracle ก็คือบวก damage 300%นะครับ ลบ speed 10%นะครับ แล้วก็บวกระยะ 20%นะครับ โดย Miracle นี้จะวางได้เพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับ และก็คลิกโพอ่ะ คืออันนี้เขาได้เป็น Miracle เป็นMiracle 1มาใช่ไหม และ Miracle 1ของเขาเนี่ยก็คือเพิ่มเป็นความเสียหาย damage over time damage over time ก็คือความเสียหายเกี่ยวกับพวกแบบเลือดไหล ไฟไหม้นะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้น สายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็น damage dot ก็คือออกแบบเป็นติ๊กเป็นติ๊กเป็นติ๊กอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าเพนทำ damage ความเสียหายเป็นไฟหรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นความเสียหายไฟจริง โกง ใช้คำว่าโกง เพราะว่ามันจะทำ damage ได้ดีขึ้นนะครับ หรือไม่ก็บวก damage 20%นะครับ แล้วก็เงินที่ได้รับอันนี้แล้วแต่ว่าได้ Miracle มาจะได้เป็น1 2 3 4แล้วแต่นอกแต่ว่าเขาได้เป็น 1 มานั่นเองนะครับ ตามนั้น อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าโกงยังไงนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันสุ่มหาจากตู้ทั่วๆไปเลยนะครับ ก็รอวนมานะฮะ ก็ตามนั้นไม่มีอะไรมากไปะรีวิวกันดีกว่า เข้าผิดเข้าถูก เพราะว่าเป็นภาษาไทยเนาะ อาจจะไม่ได้เล่นภาษาไทย ปกติเล่นภาษาอังกฤษอ่ะปะดูกันว่าตึงขนาดไหนโหดขนาดไหนนะครับ ก็ด่านที่รีวิว ก็น่าจะเป็น Infinity ด่านแรกแหละครับนะฮะ น่าเป็น Infinity ด่านแรกแหละปะ let's go ลุยเลย เอามารีวิวเพนกันนะครับ เราวางเพนเลยเพราะว่าอันนี้มันวางในตัวเดียวเนาะเราจะวางตรงนี้ละกันนะครับฮึบเพนตีเป็นไฟนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเป็น close ละกันแบบนี้ฟึบฟึบฟึบปิดเป็น close ไม่รู้ว่าเผาไหม้หรือเปล่า เพราะว่า damage มันแรงเฟร่อเกิน วางมาก็ 1,406 แล้วเหรอทำไมมันแรงจังอะความสามารถมันมีอะไรบ้างเนี่ย stun enemy ทุกๆ 4 การโจมตี 4 ครั้งเหรอ เนี่ย stun แล้วแสดงว่าเป็นฮิตนะ หรือครั้งที่ 4 พอดีวะ ตีกี่ฮิตดูดิ ดูโล่เลย ตึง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 เฮ้ยโอ้ยตีประมาณ 3 ฮิตนะ ตี 3 ฮิตตี 3 ฮิตนะครับ ครั้งแรกก็ตี 3 ฮิตแล้วก็ตีนี่ได้เลยนะครับ ได้อยู่นะ แต่ข้างหลังกูใกล้ตายแล้ว up หน่อย อ่ะใช้ได้อยู่นะ อัปเกรดขั้นที่1นะครับ damage เพิ่มประมาณ400 cooldown ไม่ลดนะครับระยะเพิ่มขึ้น3หน่วยเนาะแล้วก็อัปเดตขั้นที่1เนี่ยเป็นประมาณ 2,000 นะครับเพิ่มมานิดหน่อย แล้วก็อัปเกรดขั้นต่อไปเป็น 2,600 นะครับ cooldown ก็ลดลงระยะก็นิดหน่อยผมไม่ค่อยชอบทศนิยมเท่าไหร่นะมันแบบมันดูลกตาไปหน่อยอันนี้เอาจริงบวกกับการเป็นภาษาไทยด้วยแล้วมันดูแบบโบราณโบราณอ่ะ นะครับอัปเกรดต่อไป โอเคขั้นที่5นะครับจะเป็นขั้นต่อไปเนาะขั้นที่6จะเป็นชินรัตเทนเซแล้วอุ้ยตีเร็วนะ แอบตีเร็วอยู่นะเนี่ย5วิ4วิเนี่ย แอบตีเร็วอยู่นะ แล้วโอ้ full AOE เลยเหรอ full AOE 4วิเหรอเอาดี ใครบอกเพนกากวะ ใครบอกเพนกากวะ ตีโคตรเร็วเลยนะ4วิ5วิเนี่ย บ้า แล้วไฮบริดด้วย ใครบอกกากวะเก่งทุกตัวนะเนี่ยไม่มีใครพูดถึงเพนเลยเหรอ บ้าบอ stun ได้ด้วยนะฮะคือทุกๆสีตี stun ได้ โอ้กากตรงไหนวะเนี่ยไม่มีใครพูดถึงเลย ตีฮิตเดียวมันเน้น stun ไงมันไม่ได้เหมาะกับ buff 0.1 ไงครับเข้าใจปะ มันเหมาะกับการวางหลายๆตัวเพราะตัวนั้นตี1ฮิต2ฮิต3ฮิต4ฮิตมันวางแบบสลับกันนะให้มัน stun สลับกันเข้าใจปะวิธีการเล่นโดยตีฮิตเดียวคือวางสลับกันไม่เหมาะกับ buff อันนี้แต่ถามว่าต้องรีไหมไม่ต้องนะครับเหมือนเดิมมันแรงไงก็น้องๆจะเน้นหา damage อยู่แล้วอะใช่ปะล่ะแต่คือมันเป็นตัวเรียกว่าเป็น support ตัวที่เป็น stun มันเป็นตัว support อยู่แล้วนะครับ อ่ะอัพขั้นต่อไปครับ ขั้นต่อไปครับ แล้วก็ชิบาคุเทนเซนะครับ เป็น6วิอันนี้บอกเลยนะว่าถ้า cooldown เพิ่มขึ้นจะเป็นสีแดงนะครับถ้า cooldown ลดลงนะครับหรือว่าดีขึ้นจะเป็นสีเขียวนั่นเองเนาะก็นัยยะทางสัญลักษณ์นั่นเองครับ จบแล้วแค่นี้เหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อฮิตเดียวเหมือนกันเหรอ ผมว่าตัวนี้ถ้าจะเน้นแบบ เน้น stun จริงๆนะอัพแค่ขั้น Full AOE พอเพราะว่ามันตีเร็วแล้วมันเก็บ stun ทั้งวงได้ดีกว่านะครับขั้นสุดท้ายเนี่ยโอเคมันแรงแหละ damage มันดีอันนี้มันคือ buff 0.1 เนาะมันจึงเป็น 7,000 กว่าๆซึ่งมันแรงแต่ผมมองว่ามันเป็น support ซึ่งมันไม่เหมาะกับ 0.1 เว้ย ผมว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกับพวกแบบ buff ตีเร็วผมจำชื่อ buff ไม่ได้นะเหมาะกับ buff ตีเร็วเพราะว่าต้องการให้มันโจมตีฮิตต่อรอบให้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับแค่นั้นเลยพอมันตีไวทำฮิตต่อรอบได้ไวมันก็ stun ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตีไฟด้วยใช่ไหม ตีไฟมันตีติดไฟด้วยใช่ปะ ต้องดูตัวโล่อะ เพราะเมื่อกี้เหมือนว่ามันละลายโล่ได้เลยใช่ปะก็คือมันตีติดไฟใช่ไหม ใช่ปะมันเผาไหม้ใช่ไหมขั้นนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าบอกว่าไฟเผาโล่ได้ไอ้ไฟเผาโล่เนี่ยนับเป็น tick ไหมนับเป็นแบบ ต้องถามว่ามันนับเป็นฮิตไหมถ้านับเป็นฮิตอะเท่ากับว่าไฟเผาโล่ถ้ามันตึ๊ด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 แล้ว stun เลยเท่ากับมันตีฮิตเดียวแล้ว stun เลยถูกปะ ก็คือโจมการโจมตีครั้งเดียวแล้วติด stun เลยนี่ก็คือโกงนะ เดี๋ยวรอดูตัวโล่แล้วกันอันนี้ขอไปเรื่อยๆแล้วกันขอดูตัวโล่นะครับว่ามัน stun เลยไหม ใส่โค้ดเข้าซื้อวีครับ เผาโลเป็นฮิตไม่ผมรู้ว่ามันเป็นติ๊กแต่ผมอยากรู้ว่า มันครบแล้วมัน stun หรือเปล่า แต่มันดันตายก่อนไง คือพอมันเป็น buff 0.1เนี่ยมันเช็คอะไรยากนะครับเพราะว่ามันแรงกว่ามันจะได้เช็คก็นู่นอ่ะ ไกลเลย แต่เรียกได้ว่าพอมี buff 0.1คือฟาร์มง่ายครับไปไหนมาไหนก็เล่นง่ายอ่ะเอาจริงนะครับ มันเล่นง่ายอ่ะไม่รู้สิแต่แบบเอาจริงนะรู้สึกเสียดายตัวละครนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ย มันจะแบบ ขึ้นอ่ะแบบเรียกได้ว่ามันจะกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ มันจะกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าไว้ว่าแบบแบบชิระเทนเซนะไออิบาคุเทนเซสักอย่างเนี่ยมันแบบมันจะแบบลอยขึ้นไปบนอากาศนิดนึงอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบไม่มีแต่ก็ไม่เป็นไรครับแต่พอเข้าใจได้มันจะมีไอตัวข้างๆที่โผล่ออกมาก็อาจจะแบบเป็นคนละท่าการโจมตีกันอะไรเงี้ยไอตัวนี้เหมือนจะมาอ๋อมันเสกอุกกาบาตไอตัวนี้ยิงอุกกาบาตเนาะ ดู อันนี้เป็นงี้ นี่ยิงอุกกาบาต <laughs> เสกอุกกาบาตออกมานะฮะเสกดินนั่นแหละแล้วไอตัวนี้ยิงตู้ม นะครับประมาณนี้ก็ถือแปลกใหม่ดี แต่ตัวโล่ไม่บอกนะที่เอาว่าผมไม่รู้หรอกว่ามันคือผมเข้าใจว่าไฟไหม้มันนับเป็นติ๊ก คำว่าติ๊กกับฮิตไม่เหมือนกันนะเว้ย มันใช้งานคนละแบบนะครับติ๊กคือเผาไหม้กี่เปอร์เซ็นต์ของฮิตโจมตีล่ะใช่ไหมของกี่ damage ล่ะอันนี้ก็ไม่มีบอกนะครับเกมก็ถือว่ายังทำ passive มายังไม่ดีเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ถือว่าดีแล้วแหละถือว่าเร็วแล้วเนี่ยได้ buff นี้มาดูดินี่ขนาดตัว support ได้ 0.1 มานะก็วางตัวเดียวฟาร์มชิวๆอ่ะดูดิมอนไม่หลุดฟาร์ม infinity สบายฟาร์มเพชรสบายมากๆนะครับจริงๆแล้วยิ่งเป็นตัวไฮบริดเนี่ยฟาร์มด่านไหนก็สบายนะครับ ID นี้ก็คือเล่นได้ยาวเลยนะครับเอ็มมิอีนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเพนนะครับ buff miracle นะครับหรือว่า unique หรือว่า monarch นะครับที่เรียกได้ว่าเป็น buff ที่เหมือนกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนี่คือเพนชอบหรือเปล่าไม่รู้ยังไงนะครับแต่ส่วนตัวผมว่ามันเก่งอ่ะมันก็ไม่ได้กากต่อให้ไม่มี buff นี้ก็ตามมันก็เก่งอยู่ดีนะเนื่องจากค่าวางมันก็ไม่ได้แพงจนเกินไปแล้วก็ตีไฮบริดด้วยและความสามารถคือการ stun ช่วยทีมได้เยอะอยู่นะครับไม่แย่นะตัวนี้